เป็นผู้ใดมาหมามันเห่าผู้ใดวะ ก็คือบ่มีผู้ใด มันหมามันเห่าอีหยัง เอ้า เป็นผู้ใดมาลืมถุงผ้าไว้ล่ะเนี่ย เป็นเสื้อผ้าผู้ใด ไปเบิ่ง เอ้า เสื้อผู้หญิง ก็มีแต่ตัวน้อยๆ เอา ส่งผู้ใด เอ้า คือมีแต่ชุดผู้หญิง แม่งเนี่ย บ่แม่นบอกบ่าวไก่มันซื้อเสื้อผ้าให้ผู้สาวบ่เหรอ คันว่าซื้อให้กูบ่แม่นดอกเนี่ยมีแต่ตัวน้อยๆ เอา แม่งหลายซะด้วย มึงมึงตายบอกบ่าวไก่มือเนี่ยมึงตาย มึงตายแท้ เออบ่าวไก่
อิหยัง
แม่นถุงผ้าผู้ใดเนี่ย
เอ้ากระทุงเสื้อผ้าเจ้านั่นละ
เสื้อผ้าฉันจังไดฉันบ่ได้ซื้อแหม
เอาข่อยก็ซื้อมาให้เจ้านี่เบิ่งดูนี่
ซื้อมาให้ฉันจังใดมีแต่ตัวน้อยๆเจ้ากระเบื้องผ้ากับฉันแน่
เอาก็ซื้อมาให้เจ้านี่ล่ะสิซื้อมาให้ผู้ใด
มึงอย่ามาตัว บอกมาดีๆซื้อไปให้สาวซ้ำน้อยทั้งใด
สิมาซื้อสาวสำนงสำน้อยอยู่ไสเดี๋ยวนี้ก็ซื้อมาให้ก็จักสิถามอีหยังดอกซื้อมาให้แล้วก็ยังสิถามอยู่
กระเบื้องแน่เบื้องส่งกับคนแน่
เอาก็ใส่ได้อยู่เด้ล่ะนะ
โอ้ย
จักสิถามหยัง
บอกมาดีๆบอกมาดีๆ
ซื้อให้ก็จักสิถามมันหยังถามซอกถามเสีย
มึงมึงมึง มึงอย่าให้กูจับได้นะบักบ่าวไก่บักหัวล้าน มึงเด้อ มึงอย่าให้กูหูเด้อว่ามึงซื้อให้ผู้ใดใส่ บักบ่าวไก่ บักหัวล้าน บักปากแปรบักคอสั่น มึงกูจับได้แล้วมึงอีตัดหมกหม่ำมึงเลยล่ะ ห่าเนี่ย
มันจะตามหาสิแตกอีหยังซื้อมาหยังซื้อมาหยังเสียปานนี้ กูซื้อมาใส่ของกูนี่ล่ะกูบ่ซื้อให้ผู้ใดดอก เออ มันจะถามเฮ็ดหยังถามหาสิแตกอีหยัง มันบ่ฮู้ว่ากูซื้อมาใส่นี่ไง ตัวน้อยตัวใหญ่ก็สร้างกูตัว ไอ้หนึ่งเอ้ยเว้ามาละศูนย์เว้ย อืมตอนแรกนี่ไปหาทางใดเนาะไปเที่ยวทางใดดีวะ อืม สั่งคนข่าวเถอะเด้ จักมันจะสงสัยอีหยังของมัน